新しい未来はこの手の中に、夢の花を咲かせよう。
Medaka Box แหมอย่าพูดจาเย็นชาแบบนั้นเลยนะเซนคิจิมันเป็นความผิดของนายที่กล้าปฏิเสธคำเชิญของฉัน อีกอย่างอย่าเรียกกันอย่างห่างเหินแบบนั้นเลยนะ เรียกฉันว่า Medaka จังเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ ระหว่างฉันกับนายยังจะต้องอายอะไรกันอีกล่ะ อย่างน้อยก็ไม่น่าใช่คำพูดของผู้ชายที่อาบน้ำด้วยกันมาจนถึงชั้นป หก เลยนะ
นั่นมัน
ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะให้นายเข้าร่วมสภานักเรียนเพื่อมาช่วยงานของฉันหรอกนะ ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยคิดว่ามีงานไหนลำบากเลยแต่เพราะว่าฉันจำเป็นต้องมีนายให้นายมาอยู่เคียงข้างเท่านั้นเหตุผลก็มีเพียงเท่านี้แหละ
ฮะ ยายนั่นไม่ได้ชินกับการยืนต่อหน้าผู้คนหรอกนะแต่ชินกับการยืนอยู่เหนือผู้คนมากกว่าใครจะไปเป็นกันเนี่ย เรื่องอะไรจะให้ยายนั่นมาบงการชีวิตไปมากกว่านี้หรอ ยังไงฉันก็ไม่ยอมเป็นกรรมการนักเรียนเด็ดขาดโอ้ยเจ็บเป็นบ้าเลยตายสิพาเดินมาแบบคนปกติไม่ได้หรือไงคุณประธานนักเรียนเฮ้ยฉันรู้ว่างานมันลำบาก เพราะงั้นก็อย่าลากฉันเข้าไปเกี่ยวซะ เธอเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วลากฉันเข้าไปด้วยตลอดจนเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เคยคิดว่ามันเป็นการรบกวนหรือคิดถึงความรู้สึกฉันเลยตอนนี้แทบ
จริงๆเลย คุณหนูคนนั้นเนี่ยดันพูดจาใหญ่โตต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียนซะได้อะคงชินกับการอยู่ต่อหน้าผู้คนด้วยละมั้ง ถ้าไม่ใช่คนแบบนั้นเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนก็คงเป็นประธานนักเรียนไม่ได้หรอกนะ อีกอย่างได้คะแนนเสียงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ที่หนึ่งแบบขาดลอยเลยนะ แล้วฮิโตโยชิจะเอายังไงต่อไปล่ะยังไงก็ต้องเป็นกรรมการนักเรียนใช่ไหมแหมฮิวงะคุงฮิโตโยชิน่ะถูกคุณประธานนักเรียนพาตัวไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะนะ อ๋อ ก็ไอที่เรียกกันว่าเพื่อนสมัยเด็กยังไงล่ะ
อ๋อ
เอาเถอะถ้าจะให้ฉันพูดมันก็แค่ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดเท่านั้นแหละ
โอ้ย
แค่ต้องการทำให้ตัวเองดูแข็งแกร่งเท่านั้นละ คงตั้งใจจะแพร่เรื่องความเก่งกาจของตนเอง ให้ทุกคนคิดว่ามีแต่เขาที่อยู่เคียงข้างคุโรคามิเมดากะได้ ครับ ฮิโตโยชิเซคิจิน่ะก็เป็นแค่แมลงอ่อนแอ และคุโรคามิเมดากะน่ะเป็นดอกไม้ของผม ระวังด้วยนะครับมันอันตรายน่ะถ้าหากว่าคุณบาดเจ็บแล้วก็ มันคงจะลำบากน่าดูไม่ใช่เหรอครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะว่าแต่ นายชื่ออะไรนะ อยากดังนักหรือไงเหรอฮิโตโยชิคุง <laughs> ยังไงก็มาด้วยกันหน่อยสิฮิโตโยชิคุงมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อย อะไรกันมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีสำหรับฮิโตโยชิคุงหรอกนะจ๊ะตอนนี้กำลังรวบรวมพรรคพวกอยู่ฮิโตโยชิคุงไม่เอาด้วยล่ะจ๊ะถูกใช้งานงกงกแถมยังไม่ได้อะไรตอบแทนแบบนั้นจริงๆแล้วนายคงจะหงุดหงิดน่าดูใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็นายก็มาเข้าพวกกับฉันสิยายสัตว์ประหลาดนั่นใช้กำลังขโมยตำแหน่งประธานนักเรียนของฉันไป ถ้างั้นฉันเองก็ใช้กำลังยึดอำนาจได้เหมือนกันนั่นแหละ
เงิน จ่ายเงินมาเลยเห็นฉันโป๊แล้วไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นก็จ่ายเงินมาเลยสิค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาละ ทำงานดีกว่าอ่าคอมพิวเตอร์อยู่ตรงไหนนะ ลูกคิดเหรอ เออ เงียบไปซะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะตั้งใจจะแสดงให้เห็นว่าเราตั้งใจทำงานแท้ๆกลายเป็นล้มเหลวไปซะได้แถมฮิโตโยชิคุงกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ด้วยท่าทางเขาไม่สนใจอะไรเราเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราไม่มีหน้าไปพบคุณยาคุชิมะกับคุณทานากะชิมะแน่ ค่ะขอโทษค่ะ ว่าแต่รุ่นพี่อิสหายะ ทำไมถึงได้รอฉันเปลี่ยนชุดเหรอคะหมู่เนี้ย รุ่นพี่น่ะดูใจดีกับฉันมากๆเลยนะคะ รุ่นพี่ รุ่นพี่อิสหายะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ค่ะ รู้จักค่ะ ไม่มีเด็กผู้หญิงปีสองคนไหนไม่รู้จักเขาหรอกนะคะ อาคุเนะโคคิปีสองห้องสิบเอ็ดเจ้าชายของสมาคมยูโด
ทำไม ถึงรู้ว่าเป็นฉันเร็วขนาดนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันไม่จริงใช่ไหมฉันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรแค่สิบสองวินาทีเองนะ ทำไงดีทำไงดีทำไงดี นี่มันประธานนักเรียนคนใหม่ที่ชื่อคุโรคามิเมดากะนี่นะ ได้ยินว่าพอได้รับตำแหน่งก็ไปกำจัดนักเรียนเกเรที่โรงฝึกเคนโดทันทีนะ เรื่องนั้น ถ้าเขารู้เรื่องนั้นฉันต้องโดนฆ่าแน่ ไม่ยอมมาชมรมเราจริงๆด้วยนะ เจ้าจอมทำลายชมรมอะไรนั่นนะเจ้าโง่ นั่นมันตอนแข่งเดี่ยวต่างหากล่ะ จะว่าไปถ้าเป็นอย่างที่นายพูด ฉันก็สงสัยว่าเด็กคนนั้นจะทำลายชมรมไปเพื่ออะไรกันแน่นะ อะไรกันอาคุเนะคุงรู้จักเด็กปีหนึ่งคนนั้นด้วยเหรอ มาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งค่ะฉันเป็นคนที่ส่งไปเองนาเบชิมะเนโกมิประธานชมรมยูโดค่ะ วันนี้ต้องขอความกรุณาด้วยนะ
เนื้อใช่แล้วล่ะที่อยากให้ช่วยเขียนให้นะเป็นจดหมายรักมีปัญหาหรือยังไงเล่าฉันรู้ตัวเองดีหรอกนะ ว่าเรื่องความรักหวานแหววอ่ะมันไม่เหมาะกับผู้หญิงห้าวอย่างฉันน่ะนะแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะ ก็ช่วยไม่ได้ที่ฉันจะชอบใครสักคนแถมยัง ทำอะไรไม่ได้อีกด้วย เออเออถ้างั้นก็เออขอรบกวนด้วยนะ เออเออนี่นี่มันอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่นี่นี่พูดอะไรของนายอ่ะฉันไม่ได้ขอให้ทำแบบนั้นสักหน่อยอะอย่าล้อเล่นนะถ้าฉันเขียนได้ฉันก็เขียนไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
อ้าวเจ้าอิโตโยชิมันหายหัวไปไหนซะแล้ว ให้ตายสิ เป็นสภานักเรียนที่ไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยนะ ผมขอให้ไล่พวกนั้นไปแท้ๆ กลับมาเพาะวัชพืชเอาไว้แทน บ้าหรือเปล่า ให้ตายสิ ตั้งใจว่าพอเข้ามปลายแล้วจะเปลี่ยนเป็นเด็กดีสักหน่อย ผมมาเหรอ ผมเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่เอาจริงเอาจัง เป็นผู้ชายที่จริงจังที่อยากเล่นเคนโดแบบจริงๆจังๆอะเพราะงั้นช่วยฟังที่ผมเล่าหน่อยนะ ผมไม่ชอบทำอะไรเป็นกลุ่มหรือว่าทำตามคำสั่งใครเท่าไหร่พอขัดแย้งกับโค้ชแล้วก็รุ่นพี่ ผมก็เลยอัดสเละเป็นประจำงั้นก็อย่ามาสอสิไฟ พวกนายไม่ยอมกำจัดวัชพืชที่เข้ามาบุกรุกทรัพย์สินของโรงเรียน ผมจะทำถูกแล้วใช่ไหมล่ะ คงกลัวพวกเราละมั้ง ดูสิ พวกเราน่ะเก่งระดับประเทศเลยนะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเริ่มก่อนเลย ฉันน่ะชื่อว่าจูนันเป็นรองประธานชมรม โดยปกติแล้วคนที่ได้เป็นประธานชมรมคนถัดไปต้องเป็นฉันแน่นอน <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ถ้าฉันมือพลาดไปโดนหน้าอกก็ถือว่าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วกันนะ โอ้ยเจ็บชะมัดญาติเลย แต่ว่านะ ถึงเจ้าเด็กปีหนึ่งนี่จะสู้ไม่ได้เลยก็เหอะ แต่เขาก็ยังไม่ทำผิดกติกาเลยสักครั้งหนึ่งอะ การที่พวกมือใหม่ลงแข่งยูโดแล้วไม่ผิดกติกาเลย มันเป็นไปได้ยากไม่ใช่เหรอ ต่อให้เป็นมือใหม่ แต่หมอนั่นสู้ด้วยความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมเลย
このままありのまま君に伝えてみたい。 Fifty fifty のこのバランスがとても好きだ。本当は私のことどれくらい知ってるの？